เราลืมไปเลยว่าจะทำอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้าเดี๋ยวนี้ความจำเลือนลางจริงๆเลย เอ้ย ตอนแรกก็จะเอาน้ำนี่นะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ลืม โอ้ไม่
เฮ้
นะอ๋อ
<laughs> คุณยาย
โอ้ยตายแล้วนี่อย่ามาทำให้ตกใจแบบนี้สิ
หนูชอบนี่
นี่ปล่อยนะปล่อย เดี๋ยวนี้เลยโอนแน่นไปหมดเลย นี่บอกให้ปล่อยยังไงเล่า
โอ้เลิกทำงานได้แล้วค่ะทำงานทำไมให้มากมายอ่ะ
ก็ยายทำงานทั้งวันเพราะว่าแกน่ะผอมลงทุกวันทุกวันแล้วนะใช่อันไหนบอกมาหน่อยสิแกหายไปไหนมาเนี่ยทำไมเพิ่งกลับมา
เหรอคะ เออ คือ ที่จริงนะคะคุณยายหนูบอกหลายทีแล้วนะ ว่าวันอังคารน่ะ หนูจะไปรักษาให้คนจนฟรีๆหนูก็ต้องตอบแทนสังคมสิคะ
เนี่ย
งานหนักก็กลับดึกไงคะ คุณยายคะคุณยายทำไมจะต้องเครียดด้วยล่ะคะหนูเป็นหมอนะหนูน่ะจัดการได้ทุกอย่างสบายๆเลย
เฮ้ย นั่งก่อนนั่งก่อนนะยายทำของโปรดไว้ให้กินนะเดี๋ยวเอามาให้จ้ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กระเจี๊ยบเหรอคะป้อนหนูหน่อยนะ
เฮ้ย นี่ทำตัวเป็นเด็กไปได้เอ้ย
ทำไมล่ะคะเป็นเด็กมันผิดตรงไหนล่ะหนูจะเป็นเด็กต่อหน้าคุณยายเสมอเลยคุณยายจำเอาไว้เลย
แกนี่ จริงๆเลยนะ น่ารักจริงๆเลย
แม่คะ ใครน่ะ นี่ใครกันน่ะ นั่นใครน่ะ ออกมานะ ฉันบอกให้ออกมายังไงล่ะ เฮ้
แตกหมดแล้ว
แม่คะเดี๋ยวก็โดนยิงเข้าหรอกหน้าเฮ้ยแล้ว นี่อะไรกันเนี่ย แม่ไม่ตกใจใช่ไหมคะ
ไม่เลย แม่มีประสบการณ์ ทำงานด้านตำรวจมานานแล้วนะ แม่ไม่กลัวโดนยิงหรอก แม่กลัวจะเสียแกไปมากกว่ามานี่มา
<laughs> แม่คะอย่าดราม่าสิคะ หนูนะมีข่าวดีเลิศๆมาบอกด้วยนะคะแม่ถ้าแม่ได้ยินแล้วเนี่ยแม่จะต้องดีใจมากแน่ๆ
โอเคเราไว้คุยกันทีหลังตอนนี้มาที่นี่ก่อนดีกว่านะ
ฮะ
มาสิมันเป็นเซอร์ไพรส์น่ะยืนเอาไว้นะ ยืนนิ่งๆล่ะ
นี่แม่ทำแบบนี้เองเหรอคะ
ใช่เลย ฟังนะคะยายน้ำในห้องยายไม่ไหลใช่ไหมคะมาเดี๋ยวหนูให้แซนดี้ซ่อมให้แล้วก็บอกหลายครั้งแล้วนะว่าจะซื้ออะไรก็ให้บอกหนูมาบ้านขาดอะไรอาหารชนิดไหนบอกมาเลย
บอกทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูให้โทนี่ซื้อให้ แล้วก็ เกือบลืมไปเลยค่ะ รูปพระเจ้าใหม่เนี่ยที่เราเอามาเอาไว้ห้องพระนะคะ แล้วก็อย่าห่วงนะคะหนูเอาค้อนมาจากคลินิกแล้วล่ะเอาไปตอกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เรียบร้อยเลย
ค้อนเหรอ คลินิกบ้าอะไรนะมีค้อนด้วย
ก็ต้องมีสิคะยายเราเอาไว้ใช้ฟาดคนยังไงล่ะคะ
โอ้ นี่พูดบ้าอะไรเนี่ย แกเป็นหมอไม่ใช่นักเลงฮะแกจะมีค้อนไปทำไม แล้วไอ้สองคนนั้นน่ะ บ้านกวาตีปราศาสตร์กับชานาทานจาทำงานกับแกใช่ไหม แล้วสองคนนั้นน่ะเป็นหมอแล้วจะมาช่วยบ้านเราได้ยังไง
เดี๋ยวจะเล่าให้ยายฟังนะคะฟังนะคะ นี่ไงเรามีเครื่องเอ็กซเรย์ที่คลินิกเราต้องใช้ค้อนใช้อะไรซ่อมเครื่องด้วยพวกนั้นมันก็เลยเป็นของปกติที่ต้องใช้นะคะ
แกมีค้อนติดไว้ที่คลินิกด้วยเหรอ
ยายคะ โทนี่กับแซนดี้น่ะเป็นหมอในความดูแลของหนูค่ะพวกเขามาฝึกงานมาช่วยงานบ้านแล้วมันผิดตรงไหนล่ะคะ มันไร้ประโยชน์อยู่แล้ว
อะไรนะ
อ๋อหนูอิ่มแล้วล่ะค่ะยายเอาล่ะ ยายกินนะคะกินกินกินไปเลยยายถามมากทำไมเนี่ยยายนี่จริงๆเลยอะ
แต่ว่านะนั่งก่อนนั่งก่อนอย่าไปไหนนะ อยู่นี่อยู่นี่ก่อนห้ามไปไหนทั้งนั้นเลย
มีอะไรอีกอะคะ
โอ้ย ปวดหัวจริงๆยายหลานคนนี้เนี่ย
โอ้ยเกือบไม่รอด
คิดหรือไงว่ายายน่ะจะอบเค้กไม่เป็นแกเรียนอบเค้กมานะวันนี้วันเกิดปีที่20แล้วนี่ซักชีขอให้แกมีความสุขมากๆนะจ๊ะ ขอให้ชีวิตนี้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ตัดเค้กได้แล้วมา
คุณยายเอาไปไกลๆเลยนะ รู้ไหมคะว่าหนู ไม่ชอบฉลองวันเกิดหรอกค่ะทำไมจะต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ หนูไม่อยากจะจำวันนี้เข้าใจนะ
นี่สักชี้ฟังยายก่อนสิอันนี้ ยายหลานที่เหมือนเราเลยดื้อจริงๆเลยนะเนี่ย
ตันตันตัน นี่จ้า
ขอบคุณนะคะ
เอาเลย ขอพรนะ
ขอให้แม่อยู่กับหนูไปตลอด
<laughs>
แม่คะ เราตัดเค้กแล้ว แล้วอีกอย่างล่ะคะ
อะไรเหรอ
อีกอย่างนึงไง
อะไรล่ะ
ของขวัญของหนูน่ะ เอาอะไรให้หนูล่ะคะ ขอเดานะ หนังสือ ไม่เหรอ ชุดเหรอ ไม่ใช่ชุดด้วย แล้วอะไรกันล่ะคะ
วันนี้แกต้องได้อะไรพิเศษแน่เซอร์ไพรส์นะ
อยากจะเห็นน่ะ
รอเดี๋ยวนะ
หนูไม่รอแล้วค่ะแม่เร็วๆเข้าสิคะ เร็วๆเร็วๆ
โอเค
เอาอะไรมาให้หนูน่ะฮะ
ดูนี่สิ
นี่เหรอคะ นี่ลักษมีใบ แม่คะแม่ให้หนูทุกปีแล้วนะของขวัญแบบนี้จะให้ของขวัญซ้ำๆแบบนี้ได้ยังไงอ่ะไม่มีอย่างอื่นให้หนูเหรอคะ
เปิดดูสิ
แม่คะนี่เธอเหมือนหนูเป๊ะเลยนี่ใครกันเหรอคะ นี่ใครกัน
เธอไม่ได้เหมือนลูก ลูกนะเหมือนคนในรูป นี่แม่ของลูกนะ แม่คนที่ให้กำเนิดลูก ส่วนแม่นะ ก็แค่เลี้ยงแกมา ยายหนูขอโทษนะคะ หนูรู้ว่ายายพยายามอบเค้กนี้อย่างมาก หนูขอโทษนะ แต่หนูไม่ผิดนี่จะให้ทำยังไงอะหนูน่ะโกรธมากเลยนะแล้วหนูก็เกลียดวันนี้ วันที่แม่หนูฝากหนู เอาไว้กับยายแล้วก็จากโลกนี้ไป
นี่สักที ยายก็ไม่มีทางลืมวันนั้นได้หรอกนะเพราะว่าวันนั้น แกเข้ามาในชีวิตของยาย ยายจะลืมได้ยังไงกันล่ะ วันนี้พี่สาวแกก็คงกำลังฉลองวันเกิดเหมือนกัน ถ้าวันนั้นพี่สาวแกไม่ตายซะก่อน
ยายคะ พี่สาวเหรอ
นี่ สักชีเยอะ
ยายหนูขอล่ะอย่าเรียกว่าพี่สาวเลยนะ เพราะแม่ของยายนั่นฆ่าพ่อของหนู
แม่ไม่ใช่แม่หนูเหรอคะ ฮะ แม่หนูเป็นฆาตกรเหรอ
ไม่ แม่ของลูกไม่ใช่ฆาตกร ฟังแม่ให้ดีๆนะ ลูกสาวของคนที่ฆ่าพ่อหนูไม่มีทางไปพี่สาวหนูได้หรอก
เราเหลือแค่รูปของครอบครัว มันก็แค่นั้นเอง
หนูจะเอามันไปทิ้ง นี่บ้านของหนู บ้านนี้จะมี แต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น เราจะต้องห้ามพูดถึงชื่อคนร้าย คนที่ฆ่าพ่อของหนู ไม่มีทาง พระกฤษณะ มีแม่สองคนลูกก็รู้ ลูกเองก็คล้ายๆกันนะ แม่ลูกให้กำเนิดลูก ส่วนแม่น่ะแค่เลี้ยงลูก แม่ของลูกนะไม่ผิดเลย เขาพยายามสละชีวิตเพื่อครอบครัว จนลมหายใจสุดท้ายของเขา การฆ่าคนนะไม่ใช่สิ่งที่แม่ลูกทำ
แม่คะ แล้วทำไมไม่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกล่ะ
แม่จะเล่ายังไงล่ะ แม่ปิดบังลูกมาตลอดเวลาหลายปี แม่สัญญากับรากินีเขาเอาไว้
ครอบครัวฉันจะตามหาลูกฉันอย่างแน่นอนเลยค่ะ บอกพวกเขาไป ว่าลูกฉันได้ตายไปแล้วนะคะ แล้วก็พาลูกของฉันไปในที่ห่างไกลพาไปยังที่ที่ ไม่ให้อดีตมาหลอกหลอนลูกของฉันได้เลยได้โปรดแล้วนะคะได้โปรดแล้วก็ตั้งชื่อลูกของฉัน ว่าอักนีนะคะ
แม่สัญญาไว้แล้ว ว่าจนกว่าลูกจะโตแล้วมีเหตุผลมากพอ แม่จะไม่บอกความจริงกับลูก แม่ของลูกนะ ไม่อยากให้ลูกต้องมีมลทิน เขาไม่อยากให้ลูกต้องแปดเปื้อนเพราะประวัติเสีย เราก็เลยตั้งใจย้ายมาที่นี่
อะไรนะ ย้ายมาเหรอ
ตอนแรกเราอยู่บิลาสปู
บิลาสปู เดี๋ยวนะคะแม่ ที่หนูบอกว่าหนูมีข่าวดีนะ
จ้ะ
หนูได้เลื่อนขั้นแล้วนะคะแม่ แล้วหนูก็โดนย้าย ไปที่บิลาสปู
ยายคะทุกคนที่นี่รู้ว่าหนูเป็นกำพร้าเพราะว่าผู้หญิงคนนี้และหนูก็เกลียดผู้หญิงคนนี้มากเลย หนูไม่มีทางให้อภัย ไม่มีทาง
นี่สักชียายก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ารากินีฆ่าใบจูทำไม รากินีน่ะเป็นคนดีแต่ว่า อยู่ดีๆทำไมถึง
อย่าพูดชื่อนั้นสิคะ ในบ้านหลังนี้ เราจะไม่พูดชื่อผู้หญิงคนนั้นหรือว่าชื่อของลูกสาวของยายคนนั้น จะไม่มีใครบ้านนี้หรืออดีตบ้าๆนี้ขึ้นมา
ขอพรให้หนูหน่อยสิคะ
แกได้เลื่อนขั้นแล้วได้ย้ายกลับไปที่นั่นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือโชคชะตาชัดๆแม่จะบอกให้นะ แบบนี้ลูกต้องไปที่นั่นไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้แม่ของลูก แม่ของลูกน่ะเขาต้องตายเพื่อคนอื่น ลูกสู้เพื่อแม่ของลูกได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะแม่ สำหรับหนูแม่จะเป็นแม่แท้ๆของหนูไปเสมอนะคะ แม่คือครอบครัวและเพื่อนสนิทของหนู ไม่มีใครจะมาแทนได้อย่างแน่นอน
ปากหวานจริงๆเลยนะ ลูกคือชีวิตของแม่นะ แต่ว่าอักนี ลูกจะต้องไปสู้ด้วยตัวคนเดียวนะ ลูกจะต้องกล้ามุ่งมั่นโฟกัสให้ได้เท่ากับรากินีเข้าใจไหม รากินีตั้งชื่อลูกว่าอักนีนะ แล้วลูก ก็จะต้องผ่านมันไปเพื่อพิสูจน์ความจริง
ได้ค่ะแม่
ฆาตกรก็คือฆาตกร ยายนั่นทำลายชีวิตหนูพรากพ่อแม่ไปจากหนูจนหนูต้องเป็นกำพร้า พอคิดถึงเรื่องนี้ทีไรแล้วก็ หนูไม่สบายใจตลอดเลย หนูไม่มีทางที่จะ ลบอดีตบ้าๆนั่นได้ หนูไม่มีทางให้อภัยแน่
ค่ะแม่ สถานีตำรวจน่ะ มันก็ ดีมากๆเลยล่ะค่ะมันสวยสุดๆไปเลยล่ะ ค่ะเอาไว้คุยกันนะคะแม่เดี๋ยวหนูโทรหาแล้วกันนะคะโอเคไหมคะแม่ โอเคจ้ะโอเค นี่มันสถานีตำรวจบ้าอะไรกันเนี่ยไม่มีทั้งตำรวจ หรือว่าคนร้ายอะไรเลยอะ ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย นี่มีใครอยู่ไหม อันนี้นี่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นอวยพรให้เสร็จหรือยังฮะทุกคนฮะมันดีมากเลยนะ
อักนี่ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday เอากินแล้วก็บอกมาว่าอร่อยไหมฮะ
รสชาติดีจริงๆเลยนะเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะ
โอ้
ฉันชอบมากๆมันดีจริงๆเลยล่ะ ขอบคุณจริงๆ
คุณครับ คุณทำให้เราประทับใจมากครับตอนที่คุณจัดการกับคดีสถานีรถไฟซาบากนะครับ ตำรวจอย่างคุณจะต้องได้รับรางวัลสินะแล้วรางวัลมันคืออะไร
บารัตรัตนา
ใช่ปารัตรัตนาคุณควรคู่มากเลยครับจ้า
คู่ควรต่างหากเล่าใช่ไหมล่ะ
เอาคู่ควรใช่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 แหมพูดผิดไปนิดนึง
ใช่นะฉันเนี่ยน่าจะเอาเหรียญรางวัลมาด้วยนะ แล้วถ้าไม่ได้เหรียญแล้วยังไงที่หลังก็ได้นี่นะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ฉันจะให้รางวัลพวกเธอนะ ฉันวางแผนที่จะเปลี่ยนชื่อสถานีนี้เป็นสถานีทิ้งขยะแทน ใช่เพราะว่าที่นี่มันเหมือนที่เก็บขยะชัดๆเลย ก่อนหน้านี้คงไม่ได้ทำคดีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยฮะบอกฉันมาหน่อยสิ ไหนล่ะ ที่ลงทะเบียนบันทึกคดีอยู่ที่ไหน
คุณเขามันอยู่ที่บ้านนะคะ คือฉันทำงานที่บ้านบางทีก็เอาติดกลับไปทำให้เสร็จนะ
เอาล่ะโอเคโอเค ถ้ามันอยู่ที่บ้านก็ไปเอามาสิ
โอเคค่ะ
ไปด้วยนะ ฮีมัน
ครับ
ฉันต้องการเอกสารคดีทั้งหมดเลย ไป
ได้เลยครับผม
ทุกคนฟังให้ดีนะฉันอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำความสะอาดที่นี่ภายใน10 นาทีนี้ไม่อย่างนั้นทุกคนจะต้องโดนขังอยากจะโดนขังไหมล่ะฮะขังที่ไหนดี ไปจัดการ
ครับผม
ที่นี่น่ะต้องสะอาดเรียบร้อย ที่นี่จะต้องดูเหมือนใหม่